ไลฟ์สไตล์ <laughs> วันนี้วันหยุดนะคะก็ Saturday นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะดูบอล ฟุตบอล คนบ้าฟุตบอลก็จะดูแต่ฟุตบอลนี่แหละ ไม่ดูอะไรหรอก นะฮะ คนบ้าบอลก็จะดูแต่ฟุตบอลนี่แหละ ไม่ดูอะไรหรอกเพื่อนๆนะฮะ เอา จะเจ๊งซะแล้วเว้ย เราไม่ได้ใช้งาน จะเจ๊งซะแล้วเว้ย เออ นั่งอ่าน กินแหลกกินลม โอเคเนาะ คุยกันทักทายกัน ใครมีอะไรดีๆก็เข้ามาทักทายนะคะ ชี้แนะชี้นำเสนอหน่อยนะคะ ชี้แนะชี้นำเสนอกันหน่อยใครมีอะไรดีๆ นะคะใครมีอะไรตื่นเต้นดีๆ นะคะ คุยกันคุยกัน กินกาแฟ อ่านหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์พื้นที่ นะคะ โฆษณา Apple Apple iPhone สิบห้า Max หนังสือพิมพ์ โฆษณา Apple Apple Mac สิบห้า แต่ราคาสูงมากเลยค่ะ ราคาโคตรสูงเลย Apple Mac เอ่อ เทียบเงินที่นี่นะคะ Apple Mac สิบห้า นะคะ Pro Pro Max สิบห้า Apple นะคะ iPhone นะมือถือ โคตรแพงเลย สองหมื่น สองหมื่นกว่าเหรียญที่นี่ นะคะ สองหมื่นกว่าเหรียญที่นี่คูณคูณสามจุดสามจุดอ่ะแค่สามตีแค่สามพอตี rate แค่สามบาทแค่สามบาท สามคูณเข้าไปหกหมื่นเครื่องหนึ่งหกหมื่นเจ็ดหมื่นบาทนะคะ เอ่อ Apple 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 Mac นะ iPhone นะคะสิบห้า iPhone สิบห้า โคตรแพงเลย แพงหูดับตับไหม้เลย คนก็ซื้อนะคะ เดี๋ยวก็ Black Friday แล้ว Black Friday ราคามันก็จะลดลงนะเพื่อนๆนะคะ พวก Black Friday นี่มันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใคร ต้องการซื้อพวก equipment เกี่ยวกับเอ่อ iPhone เงี้ยพวกนี้ฮะ พวกโทรศัพท์มือถือทุกชนิด iPhone หรือว่า โน้ตบุ๊กหรือว่า iPod นะคะหรือก็คอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะคะซื้อช่วงซื้อช่วง Black Friday ดีที่สุดเลย ดื่มกาแฟด้วยกันนะเพื่อนๆ เปิดทักทายเพราะว่า อากาศดีโคตรๆเลยอะ อากาศดีโคตรๆเลยอ่ะดีโคตรๆเลยไม่ไม่รู้จะบรรยายยังไงท้องฟ้าสีครามพระอาทิตย์แสงสว่างนะคะ ให้ความอบอุ่นด้วยแสงพระอาทิตย์ที่ส่องลงมานี่ก็อุ่นนะคะอุ่นนะคะไม่หนาวไม่ต้องมาใส่แจ็คเก็ตอยู่หลังบ้านนะคะ รักๆทุกคนนะคิดถึงทุกคนนะคะ หนังสือที่ไป เช่ามาอ่านก็นะคะ Black Swan นะคะ Black Swan นี่ก็เป็น ตอนยุค หนังสือเล่มนี้ Black Swan นะคะคนเขียนก็ นาซิมนิโคลัสทาทาเทเรบนะคะ Black Swan เขาก็เขียนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ economic นะคะ นะคะ อ่า economic นะคะที่ตกต่ำนะที่ยุโรปนะคะ economic ตกต่ำตอน สองพันหก นะคะ สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า นะคะ แล้วก็ สองพันสิบ นะคะ หนังสือ Black Swan นี้เขาเขียนเกี่ยวกับเอ่อ economic นะคะทั่วโลกนะคะ falling down นะ currency exchange and world trade everything shut down นะ money money breaking นะ banking money breaking นะ สองพันหกถึงสองพันสิบ นะคะ หนังสือเล่มนี้เขาเขียนนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเออยุคต้มยำกุ้งเออ ใช่ปะ ยุคต้มยำกุ้ง Black Swan หนังสือเล่มนี้ คนเขียนนะคะนาซิมนิโคลัสทาเลฟนะคะ เขาเขียนนะคะ ยุคต้มยำกุ้งยุคเงินแบบนะคะทั่วโลก อัตราเงินล้มเหลวกันหมดธนาคารพังพินาศ นะคะแรงงานถูกปลด นะเนี่ย สองพันสี่ ปีสองพันสี่ สองพันสี่นะคะถึงสองพันเก้า สองพันสิบนะคะ หนักหน่วงที่สุดคือสองพันหกนะคะสองพันหกปีสองพันหกกับปีสองพันแปด สองพันเก้านะคะแต่ economic fall down ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สองพันสี่นะคะ นะคะ everywhere in the world นะคะ เนี่ย bankrupt นะคะ economic shutdown ตลาดหุ้นพังพินาศ world trade พัง นะ blowing out and everything นะ economic breakdown in the world นะ ก็ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ Black Swan นะคะ แล้วอ่านก็ดีนะคะก็พี่คิมก็ไปยืม ไปเช่ามาจากเอ่อ library นะคะ ที่ห้องสมุด ไปเช่ามาที่ห้องสมุดนะคะ Black Swan ดีมากเลย อ่านแล้วก็ได้ ได้ความรู้เยอะเกี่ยวกับว่า ถ้าเราทำเกี่ยวทำทำงานเกี่ยวกับเอ่อทางด้านบริหารธุรกิจใช่ไหมทำงานเกี่ยวกับด้านธุรบริหารธุรกิจ เราก็ดูแลกิจการทำเกี่ยวกับนักธุรกิจอะนะคะว่าง่ายๆคือเอ่อ business industry นะคะ business system industry นะคะ that's it marketing นะคะ and ตอนนี้ สองพัน สองพัน สองพันสิบเก้า ใช่ไหมโควิด ก็ bankrupt ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะสองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ก็ยังไม่ลืมตาอ้าปากไม่ได้นะคะ economic ก็ยัง shut down อยู่นะคะ ทั่วโลก แล้วมาเกิดสงครามอีก สงครามยุโรป สงครามตะวันออกกลาง ไม่ต้องเอ่ยชื่อขี้เกียจเอ่ยชื่อนะคะคือสงคราม economic นะคะขี้เกียจเอ่ยชื่อเนาะทุกคนรู้หมดแล้วทั่วโลกรู้หมดแล้วพอโควิด break down the bankrupt currency money exchange fall down นะคะสองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็เออล่อแร่กำซีกำซะล่อแร่ก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ดีขึ้นโควิดมันจางหายไปแล้วก็ professor พวก professor นะคะ เกี่ยวกับ scientist professor scientist ที่เขาสามารถผลิตวัคซีนนะคะขึ้นมาได้ก็หลาย ๆ ประเทศ ภาคียุโรป อเมริกา อาเซียนก็ช่วยกันนะคะ qualification qualifying about the vaccine for ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การ World Health Organizations นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรง เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรง ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ World Healthy นะคะ Organization นะคะก็เป็นองค์การเกี่ยวกับช่วยเหลือสุขภาพของมนุษย์ทั่วโลกอะล่ะนะดูแลสุขภาพมนุษย์ทั่วโลกเกี่ยวกับหยูกยานะคะไม่ว่าเชื้อโรคอะไรที่มันจะกระเด็นเข้ามาในแต่ละประเทศในเขตยุโรปในเขตอาเซียนในเขตตะวันออกกลางหรือในเขตอเมริกาแต่ละทวีปนะก็องค์การ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็ให้การดูแลเกี่ยวกับเรื่อง healthy and health soul แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก ก็เป็นส่วนที่ดีนะคะ เพราะว่าโลกเราก็พัฒนาไปในสิ่งที่ดีนะคะ แต่บางสิ่งบางส่วนก็ ผลิตออกมาพัฒนาออกมาแล้ว เอามาทำลายประเทศแล้วก็มาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เออแย่งชิงพื้นที่ แย่งชิงเศรษฐกิจ แย่งชิงอำนาจ แล้วเราไม่ต้องพูดถึงขี้เกียจพูดถึงนะคะเพราะว่าทั่วโลกก็รู้กันหมดแล้วเด็กลูกเล็กเด็กแดงใครก็รู้หมดเดี๋ยวทุกวันนี้ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตมีมือถือมี Wi-Fi มีนะ fast, very fast to know everything you know but knowledge to get to get a knowledge education you know update every every minute when when happen นะ young people, student about ten years old, uh, eight years old, six years old, start to use the mobile already, uh, telephone. So everybody, students and baby, <laughs> young baby, very clever now. Uh, everybody not not stupid anymore. Uh, so they use the telephone system, like the social system about the one news, what it be happen, you know, by the living lives, and then by the living life, by the working, by the labor employee, labor employer, and uh, about the economics, and about the health, uh, health. Uh, that is everybody know already. So สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ดีมากนะคะพี่ก็นั่งว่างๆอาบแดด ไม่อาบแดดหรอกค่ะ ก็นั่งรับลมชมวิวนะคะ ก็ตากตากแดดด้วยก็ได้แสง power solar ultraviolet from power of the sun <coughs> ก็ทำให้ร่างกาย <coughs> warm up นะก็มันก็ไม่ถึงกับหนาวมาก มันหนาวจนตายอะไรเงี้ย มันก็อากาศก็เย็นเหมือนเย็นแบบในห้องแอร์สิบองศา แต่ก็นั่งสบายๆอ่านหนังสือได้นะคะ อ่านหนังสือพิมพ์ด้วยอะไรด้วย อากาศดีอ่ะเพื่อนๆวันนี้ก็อยากจะทักทายอยากจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้เห็นว่า เออสแกนดิเนเวียนขั้วโลกเหนือเนี่ย สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กเนี่ย ฟินแลนด์อย่างเงี้ยนะ ติดเขตไปรัสเซีย มันเป็นยังไงนะอากาศ weather <laughs> good weather wonderful weather <laughs> ความหนาวเข้ามา กระแทกร่างกายเรากระทบชีวิตมนุษย์ ความหนาวเย็น แต่แสงพระอาทิตย์ก็ให้ความร้อนนะคะแสงพระอาทิตย์ก็แสงสว่างแดงจ้า ให้ความร้อนความอบอุ่นกับมนุษย์และสัตว์และพืชพันธุ์นะคะนะคะ ก็ได้ มันมีสิ่งทดแทนอ่ะมันมีสิ่งทดแทนนะเพื่อนๆมีสิ่งทดแทนที่ว่า เออ ไม่ใช่ว่า เออ ส่วนที่สึกหรอ ส่วนที่ผ่านนะฮะแบบความหนาวเย็นเอ่อ climate very cold ไว้ มันก็มี sun and sunshine the sun and give the power and warm up to and shining and the light on แสงสว่างนะแสงสว่างเข้ามาทดแทนนะคะแล้วยิ่งสองสามวันนี้ full moon นะคะ full moon ก็เวลามืดมิดสนิทนะคะ เห็นแต่ท้องฟ้านะคะฟิล์มเฮิมแลนด์นะคะ เพราะว่ามันจะ beautiful on the sky with the many star นะคะ แล้วก็ full with the sun moonlight นะคะ สิ่งที่เข้ามาทดแทนให้กับชีวิตมนุษย์ สร้างความสุขให้กับมนุษย์นะคะ ไม่ได้ขาดหายไปเลยนะคะระบบ universal นะคะ โลกเรามันหมุนรอบ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้โลกเรามันหมุนรอบ ถ้าเขตเอ่ออเมริกา เขตแอฟริกาเข้ามาใกล้ๆพระอาทิตย์มันก็จะเห็นแดดแรงๆเนี่ยสี่สิบห้าสิบองศา เขตแอฟริกาแต่เขตยุโรปมันโลกมันหมุนเนี่ย โลกมันหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมันดวงอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ยดวงอาทิตย์อยู่เฉยๆเนี่ยแต่แต่โลกของเรามันจะหมุนรอบ หมุนรอบแล้วแต่ว่าซีกโลกทางไหนนะคะที่มันจะโดนแสงพระอาทิตย์ <laughs> นะคะแต่วันนี้นะคะที่ สแกนดิเนเวียนนะคะสวีเดนนอร์เวย์นะคะ เดนมาร์กเราได้ ได้แสงพระอาทิตย์เพราะว่าโซนของเรามันโลกมันหมุนรอบพระอาทิตย์ไปโดนพระอาทิตย์สายแสงมานะคะ ก็ได้แค่ประมาณสองสามวันนะคะประมาณแค่ เราได้แดดดีนะคะ ก็อาทิตย์นี้ได้จากเริ่มจากวันพุธนะคะ Wednesday Thursday Friday Saturday แล้วก็ Sunday maybe tomorrow can be can be ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ อืม แค่นี้เนาะ อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะนะคะ หนังสือมันให้ประโยชน์นะคะ ให้ให้คุณประโยชน์เยอะเลยนะคะ อ่านหนังสือมีประโยชน์นะคะโอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่คิม มาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะ อ่านหนังสือมีประโยชน์มากค่ะ Happy weekend เพื่อนๆ